สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ DIY สไตล์ช่างโจจะมาพาเพื่อนๆหุ้มเบาะมอเตอร์ไซค์นะครับเบาะมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับมันขาดแล้วเพื่อนนะ เราสามารถที่จะเปลี่ยน เบาะได้เพื่อนนะไปเปลี่ยนผ้าข้างนอกได้เพื่อน อันดับแรกเพื่อนๆก็ไป ถอด น็อตตัวนี้นะครับถอดออก ถอดเบาะออกมาจากตัวรถนะครับมันจะทำง่ายขึ้นเพื่อนนะ ที่ถอดก็เพื่อนๆก็ มันจะใส่กันไว้อย่างนี้นะเพื่อนนะ เนี่ยมันจะใส่แบบนี้เพื่อนก็หมุนน็อตตัวนี้นะครับหมุนฝั่งนี้ หมุนฝั่งนี้เสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็ขยับมา จะขยับได้นิดนึงมันจะออกมาถึงแค่ตรงนี้นะเพื่อนนะ ออกถึงตรงนี้แล้วเพื่อนก็ พอมันออกมาสุดชนตรงนี้แล้วเพื่อนก็ ขยับเบาะนิดนึงนะครับขยับเบาะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ดึงออกมาได้เลยเพื่อนนะ น็อตตัวนี้มันจะออกไม่ได้นะเพื่อนนะมันจะอยู่แบบนี้แหละจะออกไม่ได้ เนี่ยเราขยับมาปุ๊บแล้วเราก็ดึงเอียงนะครับก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ดึงเบาะออกมาเลยไม่ต้องดึงน็อตนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเพื่อนก็แกะแม็กตัวนี้ออกเพื่อนนะ โดยใช้เหล็กแหลมๆอย่างนี้เพื่อนนะ อันนี้แกะง่ายเพื่อน อุปกรณ์การแกะ มันเป็นตัวที่เอาไว้ ปะยางนะครับ ปะยางแบบ เขาเรียกอะไรนะแบบแทงเข็มนะเพื่อนนะ เนี่ยมันจะงัดง่าย ง่ายมากเลยนะเพื่อนนะ นี่ เพื่อนใช้เวลางัดแป๊บเดียวนะ ถ้าใช้ครีมมันก็ งัดยากนะเพื่อน เรางัดตัวนี้ก่อนแล้วค่อยตามด้วยครีมนะครับ ต้องเอาตัวนี้นำร่องไปก่อน นะครับ เป็นวิดีโอ คลิปเหมือนคลิปเดียวเลยนะเพื่อนนะจะต่อเนื่องกันไปเลยนะครับไม่มีตัดต่อ อาจจะไม่มีดนตรีนะเพื่อนนะเนี่ยเอาเป็น แบบนี้เลย เพื่อนก็เน้นสาระเพื่อนนะ เน้นสาระเนี่ยเห็นไหมเพื่อน ออกง่ายมากเลยนะแทงเข้าไปงัดขึ้น แทงเข้าไปงัดขึ้นอันเนี้ยเดี๋ยวจบเลยนะ เราใช้ครีมดึงทีหลัง เราใช้ ตรงนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าแม็กมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนช่วงเพื่อนงัดก็ระวังนะครับระวัง เหล็กมันจะฉลับมาถูกมืออีกฝั่งหนึ่งทางนี้นะครับ เพื่อนจะต้อง ระวังนะครับไม่ต้องรีบมากนะครับ มาแบบนี้เพื่อนนะ เพื่อนก็ งัดออกให้ รอบเลยเพื่อนนะ ถ้างัดเพื่อนก็แทงไปตรง เอียง 45 องศานะครับ เข้าไปแล้วงัดขึ้นนะครับ เพื่อนอย่าแทง แบบเอียงมากนะครับเอียงมากๆเดี๋ยวมันจะฉลับออกนะครับ ฉลับก็ถูกมืออีกฝั่งหนึ่งเพื่อนนะเพื่อนแทงประมาณ 45 องศานะครับเข้าไปประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ45 องศาเพื่อนก็งัดขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหม ง่ายเพื่อนนะ อย่าเอียงมากเอียงนี้ไม่ได้เพื่อนนะเดี๋ยวจะ ลุกไปถึงมืออีกฝั่งหนึ่งนะ ต้องระวังครับตัวนี้เพราะเหล็กตัวนี้มีความคมมาก ถ้าเพื่อนๆไม่มีเหล็กตัวนี้ก็เพื่อนๆก็ หาเหล็กตัวหนึ่งมาแล้วก็มา ฝนให้แหลมก็ได้นะครับ แล้วก็ทำด้ามจับนิดนึงนะครับ เชื่อมเป็นตัวทีไว้ก็ได้นะครับ ประมาณแบบนี้เพื่อนนะ เนี่ย เหล็กนี้สะดวกมากนะครับ แต่หลายๆคนก็ น่าจะมีนะครับ แต่คนอาจจะเคยปะยางรถเองนะครับ ตอนนี้เป็น ชุดอุปกรณ์ ปะรถ นะครับ เป็นแบบ แทงเข็มนะ แล้วก็ ช่างโจก็ได้ทำคลิปไปด้วยนะเพื่อนนะ ก็เข้าไปดูได้ ประหยัดดีนะครับ เราซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มาประมาณ ไม่เกิน100นะครับ มันจะได้ อุปกรณ์ครบเซตเลย แล้วก็ มี ตัว ปะยางประมาณ 4 เส้นเนี่ยนะครับประมาณน่าจะประมาณ4 เส้น ใช่ก็ ปะได้หลายรอบ ก็ประหยัดไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนก็ใช้ ครีมแบบนี้นะครับ ออกได้เลย นี่ก็จะหนีบดึงหนีบดึงได้เลยนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ดึงเอียงออกแบบนี้เพื่อนนะเนี่ยหมุนๆแบบนี้นะครับ ถ้าเรารู้หลักการนะมันก็ไม่ยากนะเพื่อนนะ เนี่ยเห็นไหม หนีบหมุนหนีบหมุนนะเพื่อนนะเนี่ย เนี่ย ง่ายครับ แค่นี้เองฮะ ดึงออกจากเพื่อนหมุนเอาแบบนี้นะครับง่ายกว่านะ ไม่ได้ใช้แรงเลยนะครับผมหมุนเก็บหมุนเก็บหมุนเก็บออกเลยนะ เบาะ ในส่วนของเบาะนั้นเพื่อนก็สามารถหาซื้อได้นะครับใน ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปเพื่อนนะ ราคาก็ไม่น่าจะเกิน100 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคาประมาณ100 บาทเหมือนกันนะครับผม แต่ก็จะมีบางร้านนะครับประมาณ 50-60 บาทก็มีนะครับ แล้วแต่รุ่นของ ตัวหนังด้วยนะครับ แล้วแต่รุ่นของรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับแล้วแต่ลาย นะครับถ้าเกิดว่าราคาแพงหน่อยก็อาจจะเป็น2ลาย2สีนะครับ 2ลาย2สี ราคาก็จะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับประมาณ100ถ้าสีเดียวก็ 50-60 บาทก็น่าจะมีนะ นี่ก็ทำก็เอียงให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะมันก็เลยอาจจะช้านะครับ ปกติก็ถ้าไม่ได้ถ่าย นะไม่ได้ถ่ายวิดีโอไปด้วยก็ดึงออกแป๊บเดียวเพื่อนนะ เดี๋ยวก็เสร็จละ อันนี้คือทำ พยายามให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะ ปกติก็ตรงนั้นก็เสร็จไปแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ก็ไม่นานนะที่เพื่อนๆดูมาก็ ไม่กี่นาทีนะ ก็จะเสร็จแล้ว ประมาณ5 นาทีได้ใช่ไหม เพื่อนก็ นี่ก็ออกมาได้แล้วเพื่อนนะ เพื่อน ถ้าบอกเพื่อนๆเริ่มขาดเพื่อนๆก็ ต้องเริ่มทำต้องเริ่มเปลี่ยนได้แล้วนะเพื่อนนะถ้าเกิดว่าเพื่อนทิ้งไว้นานนะครับมันก็จะแหว่งแบบนี้เพื่อนนะ เนี่ยมันจะแหว่งแบบนี้ อย่างนี้ก็ มันก็จะไม่ค่อยสวยเพื่อนนะ อันนี้ก็แหว่ง2จุดเลย อันนี้ขาดนานเป็นปีเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนไม่เน้นอะไรมากมายเพื่อนก็ใส่ ติดหนังไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีหนังใส่เนาะก็ติดไปเลย แต่ถ้าที่ร้านเขานะเขาจะมีหนังอยู่เขาจะเอาหนังมาแปะให้เราแล้วก็ กรีด ใหม่ให้มันเรียบนะครับให้มันสวยงาม แต่ว่าช่างโจก็ไม่มีหนังนะครับเมื่อไม่มีเบาะอะไรนะเขาเรียกอะไรผ้า ฟองน้ำอ๋อนะมันจะไม่มีฟองน้ำก็ เอาอย่างนี้ไปเลยนะครับผมแต่ว่าพอเราดึงไปมันก็จะลงไป เรามาหุ้มหนังกันนะครับ แบบนี้นะครับ จับกล้องให้เพื่อนเห็นชัดๆนะครับ นะครับ ผ้าเข้ามาก็จะเย็บให้นะครับ ให้ นี่อาจจะดูเหมือนเล็กไปนิดนึงนะ ถ้าใหญ่กว่านี้สักนิดตัวนี้ใหญ่กว่านี้นิดนึงก็จะดีนะครับ นี่มันจะใหญ่กว่า ไม่เป็นไรครับผมก็โอเคอยู่ เราเอาเข้ามา ดึงไว้นะครับ ลองดึงดูก่อนนะเพื่อนนะ ดึงกะไว้ก่อนนะเพื่อน ดูให้พอดีก่อนเพื่อนนะแล้วไปยิง เล็งดูให้มันได้ทุกข้าง พลิกขึ้นมาดูด้วยนะ ยิงให้มัน มีระยะ ที่พอๆกันด้วยนะ เห็นความสูงไหมครับความสูงของผ้า ดึงให้เท่าๆกัน ทำการยิงข้างหน้าก่อนนะครับเพื่อนนะ ยิงข้างหน้าแล้วก็ดึงข้างหลังนะครับแล้วค่อยๆไล่แนบข้างไปเรื่อยนะเพื่อนนะค่อยแนบไล่แนบแนบเราก็ดึงหน้าดึงหลังก่อนนะเพื่อน อุปกรณ์ตัวยิงก็จะใช้เป็นแม็กตัวนี้นะ เพื่อนๆเลือกลูกให้ดีนะผมเอาเป็นลูกสั้นๆหน่อยนะ ยาวเดี๋ยวมันจะทะลุนะทะลุมาข้างบน หยอดน้ำมันสักหน่อยนะครับเพื่อน หนึ่งนะครับ น้ำมันนั้นเพื่อนหยดใส่รูนี้เลยนะเพื่อน 2-3 หยดก็พอแล้วนะครับ เพื่อนก็เริ่มยิงนะครับ ยิงหน้ายิงหลังด้วยนะ เพื่อนต้องดึงให้ตึงๆนะครับ เพื่อนต้องดูลายผ้าด้วยนะครับ มันจะอยู่ระหว่างกลางนะครับ นี่นะครับ ค่อยไล่ดึงไปเรื่อยด้วยนะ ถ้าตรงไหนไม่ตึงเพื่อนๆก็สามารถที่จะแกะแม็กนะครับ แกะแม็กออกแล้วก็ จัดใหม่ได้รอบหนึ่งด้วยนะ ถ้าเป็นการหุ้มนะเบาะอย่างนี้ต้อง มี ปืนยิงแบบนี้นะครับ มีปั๊มลมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนซื้อแบบที่มี ยางนะครับ เป็นยางรัดก็มีนะ เป็นยางคลุมเลยนะครับ คลุมตัวนี้ไปเลยมันก็ จะง่ายแต่ว่ามันก็ คุณภาพงานก็ตามนั้นนะผมมันก็จะไม่ได้ตึงสวยแบบนี้นะเพื่อนนะ มันก็จะหลวมๆนิดนึง แล้วก็ผ้ามันก็จะบางเพื่อน ถ้าไม่สะดวกทำก็ไปที่ร้านนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ ยากอยู่นะเพื่อนนะ อุปกรณ์มันต้องใช้นะครับ ช่างเขาคิดราคา ทำประมาณนั้นก็สมราคานะครับ 1เสียเวลา ใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ 2ก็คือมันต้องใช้เครื่องมือเฉพาะนะครับ เหมือนแบบนี้เลยนะ ก็ต้องมีปั๊มลมนะครับ มีปั๊มลม แบบนี้นะครับ ตอนนี้ ที่ช่างโจนะครับมาแนะนำนี้ก็เผื่อว่า เพื่อนๆนะครับ อยากที่จะลองทำเองนะครับลองทำเองดู หรือมีเครื่องมืออยู่แล้วนะเพื่อน มีเครื่องมืออยู่แล้วนะครับแต่ว่า อาจจะยังไม่เคยทำนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับเพื่อน เพื่อนอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับก็อาจจะทำได้รวดเร็วกว่านี้ ฮะ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคน ทำบ่อยๆก็เป็นทักษะเพื่อนนะ แต่ช่างโจก็ไม่ได้เป็น ช่างหุ้มเบาะนะครับโดยตรงนะครับ ก็คือพอที่จะทำใช้ได้นะครับเป็นงาน DIY นะฮะ งาน DIY ก็คือพอได้ ใช้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เนื้องานมันก็อาจจะไม่สู้ช่างมืออาชีพเขานะครับผม อันนั้นต้องยกให้เขาเพราะเขาเป็น อาชีพของเขานะเขาก็ ทำดีทำสวยอยู่แล้วนะครับเขาทำทุกวัน อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่มีเครื่องมืออยู่แล้วเนาะ ถ้าจะทำเองมันก็ ไม่ใช่ยากเพื่อนนะเห็นไหมเริ่มสวยแล้วเพื่อนนะ เห็นไหมเพื่อนดึงให้ตึงแบบนี้เลยนะเพื่อนค่อยๆ ไล่ดึงไปเรื่อยนะครับ ตัวไหนไม่ตึงเพื่อนสามารถแกะแม็กออกมานะ แกะแม็กออกมาแล้วก็ดึงใหม่ได้เพื่อนนะเหมือนกับเราแกะครั้งแรกนะครับผม แกะไม่ยากนะครับแกะไม่ยากเล็กแรงแกะ ต่อไปก็จะเป็นงานไล่ยิงไปงี้ไปเลยเพื่อนนะ ประมาณนี้ไปเลยนะครับ ก็ขั้นตอนก็จะประมาณนี้เพื่อนนะ เพื่อนก็จะไล่ยิงไปให้ ค่อยๆไล่เพื่อนนะจาก อย่างเงี้ยอย่างนี้เนาะเพื่อนก็กดลงไปอย่างนี้เพื่อนนะเห็นไหม มันก็จะเรียบแล้วเพื่อนนะ นั่นเองนั้นเพื่อนก็จะไล่ยิงตรงนี้เสร็จแล้วก็มากดตรงนี้นะฮะ เห็นไหม เราก็ไล่ไปเรื่อยนะให้รอบเพื่อนนะ หลักการมันก็จะมีประมาณนี้เพื่อนนะมันจะ ต่อไปก็จะเป็นแค่การค่อยๆไล่ทำไปเรื่อยนะฮะ เคล็ดลับวิธีทำก็จะแค่ประมาณนี้เพื่อนนะ เนี่ยเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆถ้าช่างโจมีคลิปดีๆนะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆแบบนี้เนาะ นะวันนี้นะครับ มีคลิปดีๆ ในการหุ้มหนังให้เพื่อนๆดูนะหุ้มหนังเบาะ รถมอเตอร์ไซค์นะคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรมา แนะนำมาโชว์เพื่อนอีกนะเดี๋ยวติดตามดูกันนะครับผมนะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ยิงไปเรื่อยนะครับมันจะต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อนนะ โอเคครับคลิปวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม